แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะเพลงนี้ เพราะว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณปีกว่าๆแล้ว วิวก็จะอยู่ประมาณ2นะคะ ค่ะว่าสอง
ท่านนั่งยาก อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยชอบทั้งนั้นเลย น้ำปลา ทองก็ไปใช่ไหม นั่นสิ หน้า สาม
ไปได้นะคะ
ตลาดน้ำ มาแปะใช่ไหมตลาดบักกิ๊กใช่ไหม ตลาด มาทุกแปะ อร่อยนะ ชอบกิน
ก่อนข้ามสะพานมันจะมีร้านข้างตรงข้ามด้านขวา
พี่เคยเห็นอยู่
แต่ที่อัมพวาจะใช้ร้านไฟ
อันนี้กาแฟเนี่ย
อันนี้จะเป็นมะม่วงครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นทุเรียน
อ๋อ ทุเรียนนี่ไม่ใช่ของเราเนาะ
ทุเรียนเรารับจากลูกค้ามา
อ๋อใช่เพราะทุเรียนนี่ปลูกน้อย เชื่อไหมทุเรียน
ได้อยู่ครับ ได้ดี
เพื่อนผมก็ชอบกินมากเลย จะมี ของเขามีหลายร้าน
ได้
ฆ่าเชื้อได้เนาะ
วิหารหลวงพ่อเขาตะเภาอะค่ะโซนของตลาดน้ำบางน้อยเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นลานจอดรถ
อ่า
ลานจอดรถก็จะมีวิหารอยู่ตรงวิหารเลย
ร้านตรง
จ้ะ
เลย พี่เดินเข้าไป
ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากเข้าไปที่ร้านเนี่ย จะอยู่เป็นร้านที่สาม
น่ากินจะได้ไปอุดหนุนนะ แล้วมี แฟนผมชอบกินต้มยำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้เกิด ใช่ครับความเค็มมันจะน้อยกว่านี้ น้อยกว่าครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยี น้ำร้อยกว่า ฟาร์มมา400 บาท ปกติเราก็นึกว่า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานสุดยอดของดีแม่กลอง 2020 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 สิงหาคม 2563 จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ดิฉันรพยาวงศ์อัยรานะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงของพิธีเปิดงาน และก็ยังเป็นลูกหลานชาวแม่กลองอีกด้วยนะคะ วันนี้จึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีเปิดในวันนี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและความสวยงามนะคะ มีการแสดงชุดพิเศษที่จะมอบให้กับทุกๆท่านอีกด้วยค่ะ คิดว่าท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ก็คงจะ
เราก็นึกว่า
และขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของดีเมืองแม่กลองสีสันเกษตรและประมงผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่า SME เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถทางการค้า เพิ่มช่องทางการตลาดของผู้ประกอบการในจังหวัด สร้างเครือข่ายความร่วมมือภาคธุรกิจ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สินค้าที่ผลิตในจังหวัดสมุทรสงคราม ดังนั้นเพื่อเป็นการดำเนินงานสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาของจังหวัด จึงเห็นควรจัดกิจกรรมจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าจังหวัดสมุทรสงครามขึ้น และการจัดงานในครั้งนี้สุดยอดของดีแม่กลอง 2020 นะคะ ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 วันนี้เป็นวันแรกเลย ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2560 ค่ะและเพื่อเริ่มต้นงานอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านธีรวุฒิคลายเคลื่อนพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงคราม ให้เกียรติในการกล่าวรายงานค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะ
เรียนท่านวงเทพเหมวิรัตน์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกับผมนายธีรวุฒิคล้ายเคลื่อน พาณิชย์จังหวัดสมุทรสงครามในนามของผู้รับผิดชอบโครงการ และจัดงานสุดยอดของดีแม่กลอง 2020 ในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามที่สละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันนี้ ด้วยจังหวัดสมุทรสงครามได้จัดสรรงบประมาณให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพื่อดำเนินกิจกรรมจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าภายใต้โครงการส่งเสริม การตลาดสินค้า และผลิตภัณฑ์เกษตรและประมงรวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชน SME ตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีของจังหวัดสมุทรสงครามปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของผู้ประกอบการค้า รวมถึงสินค้าและผลิตภัณฑ์เกษตรและประมงของผู้ประกอบการ ระดับชุมชนและผู้ประกอบการระดับ SME ของจังหวัดสมุทรสงคราม 2. เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้ผู้ประกอบการในจังหวัด รวมถึงเป็นการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ได้ต้องหยุดการประกอบการค้าเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้รายได้ที่เคยมีจากการค้าขายหรือการส่งสินค้าไปจำหน่ายในต่างประเทศต้องลดลง 3. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งมีศักยภาพและมีสินค้าใหม่ๆที่จะมานำเสนอต่อผู้บริโภคในแหล่งต่างๆให้ได้ลิ้มลองแล้วก็ซื้อไปบริโภคนะครับ รวมถึงเชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมงานได้กลับไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวในเชิงตลาดน้ำนะครับเป็นวิถีชีวิตของชาวสมุทรสงครามอย่างแท้จริงและหลากหลายมากน่าสนใจ โครงการดังกล่าวมีกิจกรรมส่งเสริมการขายทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด โดย จังหวัดได้ดำเนินกิจกรรมในจังหวัด ในเทศกาล จำหน่ายผลไม้ต่างๆไปแล้วนะครับทั้งส้มโอลิ้นจี่และในสิ้นเดือน สิงหาคมนี้เราก็จะมีเทศกาลลิ้นจี่ของจังหวัดสมุทรสงครามอีกครั้งที่วัดปากน้ำและก็บริเวณถนนผลไม้ อำเภออัมพวาและบางคนทีของจังหวัดสมุทรสงครามด้วย การจัดงานครั้งนี้สำนักงานได้กำหนด จัดงานระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 สิงหาคม ณ ศูนย์การค้าแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมีการนำผู้ประกอบการ รวมถึงในการจัดงานครั้งนี้ก็จะมีการส่งเสริมการขายการแสดงบนเวทีที่สนับสนุนและ เชิญชวนให้ผู้ มา ซื้อของในห้างสรรพสินค้าแพลตฟอร์มได้ลงมาซื้อสินค้าของจังหวัดสมุทรสงครามครั้งนี้ ด้วย การจัดการในครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีด้วยการได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่บูรณาการในการจัดงานครั้งนี้ได้แก่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดผู้บริหารศูนย์การค้าแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ ที่สนับสนุนให้เกษตรกรและผู้ประกอบการของจังหวัดสมุทรสงครามได้ใช้พื้นที่ของห้างในการออกร้าน หลังจากได้รับผลกระทบ สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดนะครับรวมถึงภาครัฐและก็เอกชนของจังหวัดสมุทรสงครามผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมจำหน่ายในงานทุกท่าน ในโอกาสนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจึงขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่าน รองวงเทพ
ท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสมุทรสงคราม คณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานสุดยอดของดี จังหวัดสมุทรสงครามในวันนี้นะครับ เป็นที่ทราบอันดีว่า จังหวัดสมุทรสงครามเราเป็นจังหวัดเล็กที่สุดของประเทศไทย มีพื้นที่เพียง3อำเภอนะครับ คืออำเภอเมืองอำเภออัมพวาและอำเภอบางคนทีนะครับ การที่เรามีพื้นที่น้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีของดีนะครับ เรามีของดีที่มากมายนะครับ ข้อดีของเราคือเราอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ เราสามารถเดินทางจากกรุงเทพไป จังหวัดสมุทรสงครามระยะทาง 65 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้ารถไม่ติดนะครับ ถ้ารถติดก็อาจจะประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เรามีที่ท่องเที่ยวเนี่ยมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาด อัมพวา ตลาดบางน้อย ตลาดท่าคา ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ทั้งชาวจีน ทั้งญี่ปุ่น ทั้งยุโรปเนี่ยไปเที่ยว จำนวนมาก แล้วเราก็มีวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไปเคารพสักการะบูชา ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หรือว่าที่วัดบางกุ้งนะครับ ที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แล้วก็สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีก็คือสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วเราก็ยังมีอาสนะวิหารโบสถ์คริสต์ที่สวยงามระดับประเทศ นะฮะเรามีที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ แล้วเรามีคลองนะครับจำนวนถึง366 คลองนะฮะเราเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่มีคลองมากที่สุดของประเทศไทยนะครับ ในคลองนั้นเราจะมีอยู่ใกล้กับอ่าวไทยนะครับ เรามีน้ำถึงน้ำสามน้ำก็คือน้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม การที่เรามีสามน้ำนั้นทำให้เรา มี ดินที่มีคุณภาพ มีแร่ธาตุสูง เราสามารถที่จะมีอาหารทะเลที่มีคุณค่าทางอาหารสูง อาหารทะเลที่เรามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศก็คือปลาทูนะปลาทูคอหักนะของแท้ต้องคอหักนะครับ ที่สาเหตุที่คอหักเพราะเราบรรจุใส่กล่องนะฮะเพราะฉะนั้นใส่2ตัว3ตัวก็ต้องหักคอก่อน เพราะฉะนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของปลาทูคอหักของจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วของปลาทูของเรานี่จะรสชาติที่จะอร่อยนะครับ แล้วก็เรามีอาหารทะเลที่อร่อยเพราะเราอยู่ติดอ่าวไทย เราอยู่บริเวณเขาเรียกว่าอ่าวคอไก่นะครับที่เป็นที่แหล่งรวมแร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์นะฮะแล้วเราก็ยังมีนะฮะผลไม้ที่อร่อยไม่ว่าจะเป็นส้มโอ มะพร้าวลิ้นจี่ นะครับเป็นผลไม้ที่มีอัตลักษณ์พิเศษทางภูมิศาสตร์นะครับคือมันอยู่ในสภาพทั้งดินน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มทำให้ผลไม้ของเรานั้น มีรสชาติดีนะถ้าหลายท่านเคยกินส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่จะรู้ว่าส้มโอของเรานั้นเป็นส้มโอที่รสชาติอร่อยไม่แพ้จังหวัดอื่นนะ ถ้าเป็นผมนะครับในฐานะที่ทานมาหลาย จังหวัดแล้วก็จะบอกว่าส้มโอขาวใหญ่ของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยอร่อยที่สุดนี่ผมพูดอย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็นลิ้นจี่ก็เป็นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมเป็นลิ้นจี่นะครับลูกไม่ใหญ่แต่ว่าไม่มีน้ำเป็นรสชาติดีพันธุ์ค่อมนะแล้วก็เราก็มีมะพร้าวน้ำหอมที่รสชาติที่อร่อยใครกินเนี่ยติดใจนะครับ มะพร้าวของเราเนี่ยส่งไปตามไปทั้งพัทยาเกาะสมุยภูเก็ตเพราะเป็นมะพร้าวที่ รสชาติดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีความภูมิใจว่าสมุทรสงครามเรานั้นเป็นทั้งเมืองท่องเที่ยวเป็นทั้งเมืองอาหารที่คนไปนะฮะเพื่อนๆผมเนี่ยผมสังเกตนะครับเขาจะไปกินอาหารกลางวันแล้วก็กลับมา บางคนเนี่ยสังเกตนะไปตอนเที่ยงแล้วก็กลับมาเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญพี่น้องนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านถ้ามีโอกาสแวะ ไปสมุทรสงครามไปแวะดูสถานที่ท่องเที่ยวว่ามันเป็นอย่างที่เราประชาสัมพันธ์ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้นะเรามีอาหารทะเลที่อร่อยมีผลไม้ที่อร่อยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านว่า เป็นเมืองที่พลาดไม่ได้อยากให้โอกาสจังหวัดสมุทรสงครามและวันนี้นะครับเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์อาหารทางทะเลแล้วก็ผลไม้ที่นำมาโชว์เนี่ยมีประมาณแค่ 10% ของทั้งจังหวัดนะครับเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่มีจำกัดนะจริงๆเรามีสินค้าที่มากกว่านี้อยากให้ท่านลองมาดูนะครับสินค้าที่เรามาจำหน่ายนั้นเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับเราต้องการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเรา ในการนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากกลุ่มบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลศูนย์การค้าแพลตฟอร์มนะฮะแล้วก็ท่านพาณิชย์จังหวัดแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ซึ่งในโอกาส100 ปีครับต้องการกระตุ้นยอดทางเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าให้กับ พ่อค้าแม่ค้าของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาณที่นี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานสุดยอดของดีแม่กลอง 2020 อย่างเป็นทางการณบัดนี้
ขอขอบพระคุณท่านมนเทพเขมวีรัตน์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามค่ะและขอเรียนเชิญสำหรับการเปิดงานของเรานะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเดี๋ยวท่านรอสักครู่นะคะเราจะมีสัญญาณเปิดนะคะสองฝั่งแม่น้ำก็เป็นต้นมะพร้าวอีกด้วยเอาละค่ะคิดว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านภายในงานที่อยู่บริเวณนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีเปิดงานของเรานะคะเพื่อเป็นสัญญาณสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอให้ทุกท่านช่วยกันนับถอยหลังจาก 5 จนถึง 1 นะคะคิดว่าทุกท่านพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะช่วยกันนับค่ะ 5 4 3 2 1 และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเรากับงานสุดยอดของดีแม่กลอง 2020 อย่างเป็นทางการค่ะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านให้เกียรติอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อที่จะร่วมถ่ายภาพพี่ๆสื่อมวลชนคะขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเป็นมุมซึ่งท่านบอกว่าแหมมีเพียงแค่ 10% แต่ต้องบอกว่า 10% ของจังหวัดที่นำมานั้นนะคะสุดยอดเหลือเกินคุณจิรวุฒิคลายเปลื้องค่ะที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะวันนี้ท่านให้เกียรติเราเหลือเกินค่ะแล้วก็ท่านได้มาพูดถึงนะคะว่าของดีของเด่นของจังหวัดสมุทรสงครามมีดีมากมายเหลือเกินนะคะเชื่อว่าหลายท่านที่ได้ฟังไปแล้วนะคะก็มอบนะคะเป็นของที่ระลึกค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับของที่เป็นของที่ระลึกนะคะก็เป็นของดีของเมืองแม่กลองค่ะ นะคะไม่ว่าจะเป็นและต้องขอขอบพระคุณนะคะศูนย์การค้าแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ด้วยสำหรับสถานที่การจังหวัดท่านเรียนไปแล้วนะคะว่าของดีที่นี่มีมากมายเหลือเกินถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่าเป็นจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์มากมายเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีกิจกรรมต่างๆแล้วนะคะเราจะมีมินิคอนเสิร์ตของน้องชบาแก้วด้วยนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะกับน้องที่มีความสามารถเติบโตขึ้นมาแล้วแต่ว่ามีความสามารถมากมายเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเตรียมติดตามกันได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับทุกๆวันตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกเลยต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2563 บนเวทีแห่งนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมที่หมุนเวียนและก็สลับสับเปลี่ยนมาสร้างสีสันมามอบความสุขให้กับทุกๆท่านค่ะในช่วงนี้นะคะหลังจากพิธีเปิดผ่านพ้นไปเรียบร้อยเลยที่มีทั้งของรับประทานนะคะมีทั้งเครื่องดื่มมีอาหารมีของดีที่วันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะส่งกลับบ้านนะคะหรือว่าท่านไหนวันนี้บนเวทีแห่งนี้ด้วยเอาละค่ะสำหรับพิธีเปิดของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วส่งต่อให้ทุกท่านไปมีความสุขด้วยกันนะคะกับมุมแห่งความสุขของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเมืองแม่กลองของดีของเด่นของเราที่ด้านนี้ต่อสำหรับหน้าที่ของดิฉันหมดลงเรียบร้อยแล้วนะคะต้องลาทุกท่านไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ นะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาแสดงมินิคอนเสิร์ตให้กับทุกท่านนั้นได้รับชมและก็รับฟังนะคะเพราะว่าของดีเมืองแม่กลองของเราเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหอันนี้ที่หนูมองไปเห็นเลยคือปลาทูตัวใหญ่มาก เนี่ยคือน้ำลายอีกแล้ว หิวอีกแล้ว <laughs> หิวมากๆเลยช่วงนี้ อ่ะนะคะวันนี้หนูมีโชว์สวยๆมาฝากทุกท่านด้วยแล้วก็มีเสียงเพลงเพราะๆนะคะมาร้องให้ทุกท่านได้ฟังด้วยแต่ว่าถ้าร้องไม่เพราะต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเสียงแหบแห้งเพราะว่าเจ็บขานะคะ ขากรรไกรนะคะอย่าคิดมาก แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพา คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวนออกมามวนหน้าเวที ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ไป โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาย่อความโศกทิ้งไป ไผบ่หักก็ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปียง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 บ่เคยเกี่ยงจากเธอแกงสาวส่วนเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นบ่เพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงเพื่อเราบ่ค่าคนโสดขยับมา สิพายาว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 สำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าซึม ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะเพลงนี้เพราะว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณปีกว่าๆแล้ว วิวก็จะอยู่ประมาณ2นะคะ ถามว่า2